เรียกว่าตะลึงกันทั้งเอเชียกันเลยทีเดียวครับกับการที่เห็นฟอร์มของทีมชาติไทยเราล่าสุดที่พบกับซาอุดิอาระเบียต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่ไทยเราทำได้ดีมากดีมากๆเลยกับทีมระดับนี้ขนาดเปลี่ยนยกชุด rotation ยกชุดนะครับยังเล่นดีคือระบบของอิชิเนี่ยทุกคนเข้าใจครับเข้าใจกันทุกคนเลยจังหวะนี้ต้องวิ่งแบบไหนจังหวะเกมรับต้องเล่นแบบไหนเกมรุกต้องเล่นแบบไหนคือเข้าใจกันเป็นทีมนี่แหละครับการทำงานเป็นทีมสู้กับซาอุได้แบบสูสีสุดมันเลยนะครับเกมนี้โดยเฉพาะครึ่งแรกเราได้ถึงสองประตูแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าทั้งสองประตูเรียกว่าเป็นเกมที่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับไม่เคยเห็นไทยเรากดซาอุได้ก็กดซาอุได้เกมนี้มันอะไรกันครับแอดก็จะมาสรุปหลังเกมให้คุณผู้ชมรับชมกันในคลิปนี้นะครับโดยก่อนเริ่มเกมเนี่ยทั้งไทยและก็ซาอุ rotation ผู้เล่นกันทั้งสองทีมเลยครับการันตีเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่โดยไทยเนี่ยเปลี่ยนยกชุดทั้งแผงครับส่วนซาอุก็เปลี่ยนระบบการเล่นเลยครับก่อนหน้านี้เล่น สาม ห้า สอง แต่ว่าเจอไทยก็เล่น สาม สี่ สาม rotation กันยกทีมเหมือนกันมีตัวจริงอยู่สองคนครับก็คือหมายเลขห้ากับหมายเลขสิบเรียกว่าพักตัวหลักกันทั้งคู่แต่ว่าเล่นกันดุเดือดและก็มันมากๆครับเหมือนไม่ใช่ทีมที่เข้ารอบไปแล้วครับเหมือนแย่งกันเข้ารอบระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับโดยเริ่มเกมในครึ่งแรกไทยก็ได้โอกาสเตะมุมก่อนครับเกมรุกห้านาทีแรกของเราค่อนข้างหวือหวาเลยอิชิเล่นเหมือนที่พูดไว้ครับคือไม่ได้มาเล่นเกมรับกลายเป็นว่าเล่นเพรสสูงกดดันซาอุจนรวนอยู่พักหนึ่งซึ่งซาอุเองเขาก็เน้นบอลแนวลึกครับอัดใส่เราอยู่ สองสาม ทีแต่ได้ผลนะครับบอลแนวลึกของเขาให้บอลแนวลึกกันแม่นมากครับให้มาแล้วจังหวะนั้นน่าเสียดายที่ต้นเกมสุพรรณครับไปทำฟาวล์เข้าช้ากว่าผู้เล่นซาอุแล้วก็ทำฟาวล์เขาครับผู้ตัดสินดู วี อาร์ แล้วก็ให้จุดโทษจุดโทษตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับถ้าเราเสียจังหวะนั้นรูปเกมอาจจะเปลี่ยนครับแต่ว่าช็อกกันนั้นก็คือเราเซฟจุดโทษได้ครับไม่น่าเชื่อโอ้โหเป็นเรื่องช็อกกันเลยครับเซฟจุดโทษของผู้เล่นซาอุคือก่อนที่จะยิงจุดโทษผู้เล่นซาอุเองก็เหมือนความมั่นใจขาดครับคือเปลี่ยนคนยิงกันสองครั้งคนที่ยืนบอลคนแรกเนี่ยจะยิงแต่ว่าไม่ยิงแต่กลับมายิงอีกครั้งหนึ่งก็เลยเหมือนขาดความมั่นใจไปแล้วครับแล้วสารานนท์ครับที่เซฟได้แบบสวยงามเขายิงไม่ดีด้วยนะครับและเราก็พุ่งไปถูกทางกลายเป็นว่าเราเซฟจุดโทษของซาอุดิอาระเบียได้เงียบกันทั้งสนามในตอนนั้นกองเชียร์เขามาเยอะมากๆนะครับมันจะหมื่นสองหมื่นคนเลยทั้งเรื่องของแรงกดดันด้วยและก็เรื่องของความสามารถของผู้เล่นด้วยที่เขาเหนือกว่าเราแต่ว่ากลายเป็นเราเซฟจุดโทษได้แล้วจากนั้นรูปเกมของเราก็ดีขึ้นมาครับดีจนกระทั่งเนี่ยมีจังหวะที่เรายิงเข้าด้วยจากจังหวะธีรศักดิ์ที่ยิงเข้าครับแต่ว่า วี อาร์ บอกล้ำหน้าจังหวะนั้นเป็นเกมโต้กลับนะครับแล้วเราโต้กลับกัน สองสาม ทีแล้วก็ได้ยิงได้เป็นประตูเลยเรียกว่าเป็นเกมที่เราสู้ได้ดีมากครับโดยเฉพาะเกมโต้กลับอันตรายทุกครั้งที่โต้ขึ้นที่บุกขึ้นไปนะครับที่สำคัญจังหวะพาสบอลกัน speed เร็วมากครับแล้วก็เซตบอลกันยืดเต็มสนามเลยคือ ซาอุเนี่ยจะ pressing เราเราก็ต้องยืดกันออกมาให้กว้างที่สุดเพื่อที่จะมีพื้นที่ตรงกลางมากขึ้นซึ่งซาอุก็เล่นเหมือนเราครับเล่น press เราเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกครับเขามีบอลแนวลึกและความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยหนึ่งหนึ่งเอาตัวรอดได้โดยเฉพาะซาลิมอันคอซารีโอ้โหคนนี้คล่องมากครับเป็นปัญหาใหญ่ของเกมรับเราเลยในช่วงครึ่งแรกสุพนันเนี่ยบางครั้งเอาไม่อยู่ครับต้องเตะต้องตื้อต้องตันไว้คล่องแคล่วรวดเร็วเหลือเกินคนนี้ถือว่ามาตรฐานของเขาสูงมากๆครับขนาดแอดว่าเกมรับเรายืนกันแน่นแล้วนะครับโดยเฉพาะริมเส้นเนี่ย ปิดพื้นที่กันดีมากยืนกันแน่นมากแต่ว่าบางครั้งอันดอซารีเนี่ยก็แหวกมาได้คนเดียวแหวกสองแหวกสามจะบ้ากะละมังครับแบบนี้แต่ยังดีที่เราถือว่าช่วยกันได้ดีถือว่ายังไม่พลาดสำหรับเกมรับในช่วงสามสิบนาทีครับถ้าไม่นับจุดโทษโอกาสพลาดเราน้อยมากแต่ว่าที่เด่นกว่านั้นคือเกมรุกครับในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายเราทำประตูซาอุได้อีกแล้วครับทำได้ถึงสองประตูด้วยนะแต่ว่าล้ำหน้าโดยเฉพาะประตูที่สองของวรชิตน่าจะได้มากๆครับจังหวะนั้นเป็นเกมโต้กลับของเราเหมือนกันครับปฐมพลจ่ายให้กับสันติภาพแล้วโยนย้อยๆเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษครับจังหวะนั้นธีรศักดิ์หม่งไม่กับวรชิตแล้วยิงเข้าไปครับสวยมากๆจังหวะนั้นแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ประตูครับเป็นประตูที่สวยมากแต่ล้ำหน้านิดเดียวจริงๆธีรศักดิ์เองก็นิดเดียวจริงๆครับซาอุยิงเราเขาก็นิดเดียวจริงๆนะครับสำหรับซาอุครึ่งแรกสุดมันจริงๆครับการเข้าทำของเราสวยเกมรับก็แน่นแต่ที่เราเป็นรองก็น่าจะเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวที่เราเป็นรองฝั่งของซาอุแต่เล่นได้ขนาดนี้ก็ยอดเยี่ยมแล้วในครึ่งแรกนะครับส่วนในครึ่งหลังครับครึ่งหลังเนี่ยเกมเริ่มมาก็เป็นของซาอุครับเขาเซตบอลขึงแดนบนเลยครึ่งหลังอิชิก็เหมือนเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยนะครับเหมือนลองเล่นเกมรุกมากขึ้นเซตบอลหน้ากรอบเขตโทษของซาอุกล้าเซตกล้าแลกมากขึ้นเพราะว่าครึ่งหลังในช่วงต้นครึ่งหลังเลยที่เราไม่ได้รับในแดนตัวเองนะครับคือเราไป pressing แล้วก็ไล่บอลกลับคืนมาที่สำคัญครับแอดก็เห็นบอลแนวลึกในการเล่นโต้กลับด้วยนะครับของเราถือว่าทำได้ดีเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นฝั่งเจริญศักดิ์ครับที่ทางซาอุระแวงในฝั่งขวานะครับแล้วก็เอาเจริญศักดิ์ไม่ค่อยอยู่จะหลุดอยู่หลายครั้งครับแต่ก็ยังขาดความชัวร์เรียกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับมันมี pattern หมดเลยในเกมนี้ของอิชิครับเข้าสู่ช่วงหกสิบเนี่ยอิชิก็ส่งวีรเทพลงมาแทนกฤษดาครับเพื่อเพิ่มความนิ่งในแดนกลางเพราะว่าซาอุเองก็ทำชิ่งกันบ่อยครับผ่านหกสิบนาทีเกมรุกของซาอุเริ่มที่จะไม่ต่อเนื่องเลยครับโดนเราเนี่ยตัดได้ตลอดทำโค้ชโรเบโตมาเชนี่ของซาอุเครียดเลยครับหน้าเนี่ยขึงเครียดเลยเพราะว่าเกมรุกทำอะไรเราไม่ได้เจาะไม่ได้บางทีก็เจาะได้นะครับแต่เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าซาอุเองเขามีเกมรุกที่โดดเด่นมีความสามารถที่โดดเด่นเจาะเกมรับเราได้ถึงแม้ว่าจะเจาะไม่ได้ตลอดแต่เขาก็เจาะไปที่อันตรายเข้ากรอบเขตโทษเราเยอะมากขึ้นเยอะกว่าสองแมตช์ที่ผ่านมา อันนี้ก็ต้องยอมรับเขาครับมีเกมรุกที่โดดเด่นจริงๆสำหรับซาอุดิอาระเบียที่โดดเด่นเนี่ยไม่ใช่รูปแบบการเล่นนะครับแต่ว่าเป็นทักษะของผู้เล่นโดดเด่นมากๆครับแต่ละคนคือรวดเร็ววิ่งเนี่ยเร็วแล้วก็เล่นบอลกับพื้นได้ดีบอลเนี่ยติดเท้าเลยครับแย่งยากมากแต่ว่าครึ่งหลังเราก็ตัดเขาได้หลายจังหวะอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาสแต่ก็เป็นประตูไม่ได้ครับส่วนฝั่งของโค้ชอิชิพอใจกับผลงานมากๆครับที่กล้าให้นักเตะเนี่ยบิวอัพแดนตัวเองเพื่อให้ซาอุมาไล่นะครับเราบิวอัพแดนตัวเองครับฟังไม่ผิดเราเจอกับซาอุเราบิวอัพแดนตัวเองให้เขามาไล่คือทุกจังหวะที่เล่นเนี่ยเป็นจังหวะที่ซ้อมกันมาทั้งนั้นนะครับแอดดูแล้วเป็นการซ้อมกันมาเกมรุกเล่นกันสามจังหวะถึงหน้ากรอบเขตโทษของซาอุเลยชิงกัน หนึ่งสอง แล้วก็ถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยครับส่วนเกมรับก็มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนครับผู้เล่นรู้หน้าที่ตัวเองวิ่งกันเต็ม speed ไม่มีวิ่งเฉยวิ่งเหยาะรู้ว่าถ้าอยู่จุดนี้ต้องรับโซนไหนบ้างรู้จุดนี้รับโซนไหนบ้างแล้วทำให้เกมรับมันไปด้วยกันทั้งทีมครับแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั่งดูไปก็ขนลุกไปครับที่ไทยเล่นได้ขนาดนี้ซึ่งยืนระยะได้ทั้งเกมนะครับถึงแม้ว่าช่วงท้ายอาจจะมีหลุดบ่อยหน่อยแต่ว่าก็ยังรักษาฟอร์มได้ดีรักษามาตรฐานได้ดี เรียกว่าเล่นดีกันทุกคนครับต้องชื่นชมไม่ชื่นชมไม่ได้ครับ passion ของพวก passion ของนักกีฬาเนี่ยยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยวิ่งกันเต็ม speed ไล่บอลกันแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเล่นแบบนี้น่าเชียร์ครับเชียร์ทุกแมตช์เชียร์ทุกเกมสมแล้วครับกับที่การยอมถ่างตารอดู ดึกขนาดนี้สำหรับทีมชาติไทยเราครับถ้าเล่นแบบนี้มีลุ้นนะครับมีลุ้นกับแมตช์ต่อไปครับซึ่งจบเกมเราก็ เสมอกับซาอุศูนย์ประตูต่อศูนย์การเสมอครั้งนี้ทำให้อยู่อันดับที่สองของตารางไปเจอกับอุซเบกิสถานครับเกมหน้าเป็นงานหนักของเรามากๆเจอกับอุซเบอุซเบก็ เป็นทีมที่เล่นดีอีกทีมหนึ่งได้ทั้งลูกกลางอากาศได้ทั้งความสามารถเฉพาะตัวและก็ได้ทั้งการเล่นบอลกับพื้นสำหรับอุซเบกิสถานนะครับเป็นงานหนักของเราในรอบสิบหกทีมนี้ส่วนเกมนี้ก็จบลงไปที่เสมอศูนย์ศูนย์แล้วซาอุน่าจะทึ่งเราพอสมควรโค้ชโรเบโตมันชินีน่าจะทึ่งเราพอสมควรครับแก้เกมยังไงก็เจาะแนวรับเราไม่ได้ส่วนกองเชียร์ของซาอุเองมากันเยอะๆก็แห้วไปครับเกมนี้ไม่ได้เฮได้เฮแต่ว่าไม่ได้ประตูส่วนเราก็ได้เฮแต่เราก็ไม่ได้ประตูเหมือนกันเดี๋ยวมาดูสถิติหลังเกมครับสถิติการแข่งขันคือจังหวะยิงเนี่ยห่างกันลิบเลยครับซาอุมีจังหวะยิงถึงสิบเจ็ดครั้งส่วนเราสี่ครั้งไม่เข้ากรอบเลยครับส่วนซาอุเข้ากรอบไปเจ็ดการครองบอลครับการครองบอลเนี่ยก็เป็นซาอุดิอาระเบียที่ครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามสิบการส่งบอลเนี่ยหกร้อยกับสามร้อยครึ่งต่อครึ่งและก็และความแม่นยำในการส่งบอลครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของซาอุส่วนเรา เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ห่างกันมากนะส่วนฟาวล์ซาอุฟาวล์มากกว่าเราครับฟาวล์หกเราฟาวล์สี่ใบเหลืองเขาได้รับครับล้ำหน้าเนี่ยแปดเตะมุมสิบเอ็ดต่อห้าซึ่งสิ่งที่เราเหนือกว่าเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นการสกัดบอลสำเร็จครับคือการสกัดบอลเราสกัดได้สิบหกครั้งส่วนซาอุสกัดได้สิบครั้ง ประตูเนี่ยเซฟได้เจ็ดส่วนเคลียร์บอลเนี่ยเราสามสิบสองครับดักลูกเราแปดบล็อกเราหกถือว่าเราบล็อกได้ดีมากนะครับส่วนผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดในแมตช์นี้ครับทางสื่อต่างประเทศก็ให้สรานนท์ครับ สี่จุดห้า คะแนนเป็นอันดับหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับสำหรับสรานนท์ที่เซฟจุดโทษและก็เซฟไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดครั้งเรียกว่าจังหวะเซฟจังหวะนั้นเซฟได้ใจแฟนชาวไทยทั่วประเทศจริงๆครับคือเซฟจุดโทษซาอุดิอาระเบียได้หน้าแตกกันทั้งสนามเลยครับเสียงเนี่ยเงียบสงัดสำหรับแฟนของซาอุดิอาระเบียเกมนี้ผลการแข่งขันก็เป็นใจสำหรับเรามากครับเราต้องการหนึ่งคะแนนและเก็บ clean sheet ไม่เสียประตูเลยในรอบแบ่งกลุ่มไม่ธรรมดาจริงๆโค้ชอิชิครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันในแมตช์รอบสิบหกทีมสุดท้ายพบกับอุซเบกิสถานรอติดตามกันได้เลยครับแมตช์นี้ผ่านมากๆปรบมือให้เลยครับสำหรับผู้เล่นและก็โค้ชยังไงก็ต้องรอตามกันในแมตช์วันที่ในแมตช์รอบสิบหกทีมนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการพูดคุยหลังเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ